รู้ว่าเสี่ยง แต่ต้องขอลอง
ลิ้นชักจะหัก
มันจะหักได้ยังไง โต๊ะสองรุ่นเนี้ยลิ้นชักเขาทำมาแบบหนาพิเศษ
แผ่นวางด้านในหนาพิเศษถึง เก้า มิล รางลิ้นชักก็ทำออกมาขนาดใหญ่และหนา ถ้าเทียบกับรุ่นเก่ารุ่นนี้คือใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่ามาก และรางเป็นแบบรางลูกปืน เวลาดึงลิ้นชักออกมาแรงๆ ไม่มีหลุดแน่นอน ท็อปโต๊ะปิดผิวเมลามีนพิเศษทั้งสองรุ่น รุ่น ห้าสองแปดหนึ่ง ออกแบบ top slope เรียบลงมา ลบมุมทั้ง สี่ ด้าน รุ่น ห้าสองแปดหก ขอบเป็นอลูมิเนียมโค้งมน ไม่ต้องกังวลเรื่องขอบกระแทกแตกหัก และขอบโต๊ะเฉียง สี่สิบห้า องศา ด้านหน้าโต๊ะทำงานทั้งสองรุ่นนี้ ดีไซน์ตกแต่ง คาดเส้นอลูมิเนียมแบบสวยงาม โต๊ะทำงาน สอง รุ่นนี้ราคาต่างกันไม่ถึง หนึ่ง แบงค์เทา รุ่น ห้าสองแปดหนึ่ง ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ลึก ห้าสิบเก้า สูง เจ็ดสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร มี หนึ่ง ลิ้นชัก หนึ่ง บานเปิด กุญแจเป็นแบบล็อกรหัส และรุ่น ห้าสองแปดหก ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท กว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ลึก เจ็ดสิบ สูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มี สาม ลิ้นชัก พร้อมกุญแจล็อกเก็บของได้เยอะ บนท็อปมีรูลอดสายไฟ พร้อมฝาครอบทั้งสองรุ่น และลืมบอกไปอีกอย่างค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้ขายดีมากๆ มีสต็อกพร้อมส่งนะคะ